น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ คนเกิดวันนี้คือเทวดามาเกิดมาสร้างบุญ 19 ลักษณะของผู้ที่มีบุญมาเกิด อันที่จริงคนเราทุกคนมีโอกาสเกิดมาเป็นคน ก็ต้องสร้างบารมีทุกคน จะมากบ้าง น้อยบ้าง ก็สุดแล้วแต่กิเลสและความหลงในใจที่มีมากแค่ไหน แต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เกิดในวันเดือนปีดังต่อไปนี้ คือผู้ที่มาสร้างบารมีโดยตรง คนที่เกิดวันเดือนปีที่จะบอกนี้มาเกิดในชาตินี้เพื่อจุดหมาย3ประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือ 1. ในชาติที่แล้วตัวเองเกิดบนสวรรค์และอยู่สุขสบาย ด้วยว่าสวรรค์นั้นมีแต่สิ่งรื่นเริงบันเทิงใจ จนตัวเองลืมไปว่าความทุกข์นั้นเป็นอย่างไร และจะมาเกิดบนโลกเพื่อลิ้มลองรสชาติความทุกข์ดูบ้าง เปรียบเทียบเหมือนตัวเองเป็นลูกเศรษฐี ชีวิตมีแต่ความสุขความสบาย อยากได้อะไรมีคนรับใช้หามาให้ ชีวิตไม่ได้รับความลำบาก แต่วันหนึ่งได้ไปเปิดดูทีวี เห็นชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารต้องทำงานเหน็ดเหนื่อย ทำไร่ไถนา ตัวเองก็อยากรู้ว่าชีวิตแบบนั้นเป็นอย่างไร จึงอยากไปมีประสบการณ์แบบนั้นบ้าง รู้สึกว่าสนุกดี จึงออกไปใช้ชีวิตแบบนั้น จนได้เรียนรู้ว่าเป็นแบบไหน แล้วค่อยกลับบ้าน 2. เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี เก็บกักตุนไว้ เพื่อต่อยอดอายุตัวเอง เผื่อว่าหากอยู่บนสวรรค์ต่อไป ไม่ลงมาสร้างบุญในโลก ซึ่งสร้างง่ายกว่าอยู่บนนอน ถึงคราวหมดบุญจริงๆ ต้องอาจลงอบาย หรือไม่ต้องการมาเกิด ในยุคที่สังคมเสื่อมทราม ยากแก่การก่อบุญได้ ดังนั้นพวกเขาเหล่านี้จึงอธิษฐานมาขอเกิดในโลกนี้ 3. ได้รับโองการจากเทพเบื้องบน ให้ทำหน้าที่ทางธรรม หรือทางจิตวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อขอช่วยเหลือผู้คน อาจได้รับคุณวิเศษต่างๆติดตัวมาด้วย เป็นเครื่องมือทำงานให้เบื้องบน เช่น อาจมีญาณหยั่งรู้กรรมของคน เพื่อช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ หรือเป็นตัวกลางในการติดต่อเทพเบื้องบน ให้มาเป่าประกาศในองค์การสวรรค์ หรือสิ่งที่จะเกิดกับโลกมนุษย์ หรือมีพรสวรรค์ในการคิดค้นศาสตร์ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือคน เช่น เป็นนักวิทยาศาสตร์คิดค้นยารักษาโรคใหม่ ซึ่งคนที่ต้องมาสร้างบุญเหล่านี้ทั้ง3กรณี จะต้องพบกับความทุกข์ใจมากมาย ได้รับความกดดันไม่เหมือนคนปกติ และที่สำคัญ พวกเขาจะสนใจในหลักธรรมะเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเริ่มสนใจตั้งแต่เด็ก หรือมาสนใจในตอนโตแล้ว ต่างกรรมต่างวาระกันไป แต่เมื่อเขาเข้าหาธรรม เขาจะรู้จักตัวเองจากส่วนลึกในจิตใจ และตระหนักว่าตัวเองคือคนที่ต้องมาสร้างบุญบารมี โดยไม่ต้องมีใครบอกเลย เพราะสัญญาเก่าตอนเป็นเทวดานางฟ้าคอยเตือนอยู่เสมอ แต่แรกๆอาจไม่แน่ใจ เพราะยังลังเลด้วยจิตปัจจุบันชาติ แต่ด้วยต้องเจอวิบากกรรมเก่าตามรุมเร้า เหมือนเร่งให้ตัวเองมาสู่ทางธรรมะให้ได้ และที่สำคัญอีกประการ คนเหล่านี้จะไม่มีใครทำอันตรายได้เลย เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เบื้องหลัง หากถึงคราวเคราะห์หามยามร้าย จะรอดพ้นอย่างบุดหวิดทุกครั้ง และใครที่คิดร้ายต่อคนเหล่านี้จะต้องมีอันเป็นไป คนที่ต้องเกิดมาสร้างบุญบารมีในชาตินี้จะแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่1คือดูจากเดือนและปีเกิด กลุ่มที่2คือดูจากวันและปีเกิด เริ่มจากกลุ่มที่1คนที่เกิดมาเพื่อสร้างบารมีในชาตินี้ คือคนที่เกิดเดือนและปีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เกิดเดือนมีนาคมปีฉลู 2. เกิดเดือนเมษายนปีขาน 3. เกิดเดือนพฤษภาคมปีเถาะ 4. เกิดเดือนมิถุนายนปีมะโรง 5. เกิดเดือนกรกฎาคมปีมะเสง 6. เกิดเดือนสิงหาคมปีมะเมีย 7. เกิดเดือนกันยายนปีมะแม 8. เกิดเดือนตุลาคมปีวอก 9. เกิดเดือนพฤศจิกายนปีระกา 10. เกิดเดือนธันวาคมปีจอ 11. เกิดเดือนมกราคมปีกุล กลุ่มที่2คือคนที่เกิดวันและปีดังนี้ค่ะ 1. เกิดวันอาทิตย์ปีฉลูหรือปีวอก 2. เกิดวันจันทร์ปีขานหรือปีละกา 3. เกิดวันอังคารปีเถาะหรือปีจอ 4. เกิดวันพุธปีมะโรงหรือปีกุล 5. เกิดวันพฤหัสบดีปีมะเสง 6. เกิดวันศุกร์ปีมะเมีย 7. เกิดวันเสาร์ปีมะแม่หรือปีชวด โดยกลุ่มที่1จะเกิดศรัทธาในทางธรรมได้ง่ายกว่ากลุ่มที่2กลุ่มที่2จะต้องเจออะไรหนักๆหรือเจออะไรหลอนๆก่อนจะเชื่อในธรรมะ คนกลุ่มที่2นี้จะสนใจในธรรมะและฝักใฝ่ในบุญกุศลมาก และหลายคนก็สนใจดูดวงและสนใจเรื่องคนมีญาณด้วย วันเวลาวันเกิดนี้นับตามจันทรคติหรือเวลาไทยเดิมหรือเวลาโหรคือนับวันใหม่คือเวลา 6 นาฬิกาเช้าไม่ใช่เที่ยงคืนนะคะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันคนไทยก็มีความเชื่อที่เล่าขานบอกต่อกันมาอย่างหนึ่งที่ได้ยินเป็นประจำก็คือผู้ที่ร่ำรวยมียศถาบรรดาศักดิ์หรือฐานะดีในชาตินี้คือผู้ที่ทำบุญไว้มากในอดีตชาติและอีกในหนึ่งก็คือเป็นเทวดากลับชาติมาเกิดซึ่งความเชื่อนี้เชื่อมโยงกับลักษณะนิสัยที่ดีของผู้ที่มีศีลธรรม หากผู้ใดมีลักษณะตามนี้ท่านคือผู้มีบุญบารมีมาเกิดนั่นเองค่ะ ซึ่งชายหรือหญิงนั้นต้องมีความสงบทางจิตใจและการแสดงออกเปรียบดังผู้ที่เจริญด้วยสติปัญญาทั้งหลาย ลักษณะของผู้มีบุญ 1. เป็นผู้ไม่ฉุนเฉียวไม่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลคิดการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนถึงผลที่จะตามมา 2. เป็นผู้ไม่หวาดหวั่นหรือตื่นตระหนกเกินเหตุอันควร 3. เป็นผู้ไม่โอ้อวดไม่คะนองว่าตนดีกว่าผู้อื่นไม่ยโสโอหัง 4. เป็นคนไม่ก่อความรำคาญให้ทั้งตนและผู้อื่นไม่คิดการอันทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทั้งกายและใจ 5. เป็นผู้ไม่บ่นเป็นผู้ที่รู้ดีว่าชีวิตเป็นอย่างไร 6. เป็นผู้มีความอดทนนิ่งดั่งน้ำใจเย็นดั่งสายลม 7. เป็นผู้พูดด้วยปัญญามีวาจาน่าฟังน่าเชื่อถือไม่ใช้คำพูดทำร้ายผู้อื่น 8. เป็นผู้ไม่คิดฟุ้งซ่านมีสติปัญญาสงบเจริญสมาธิ 9. เป็นผู้มีวาจาสำรวมอ่อนน้อมไม่ก้าวร้าวทั้งผู้น้อยหรือใหญ่กว่าตน 10. เป็นผู้วางตัวเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง 11. เป็นผู้ใช้ชีวิตด้วยสติและดำเนินความคิดด้วยปัญญา 12 เป็นผู้ที่ไม่ถือตนว่าวิเศษกว่าผู้อื่น 13 เป็นผู้ไม่ยึดติดกับกิเลสอบายมุขและสิ่งงมงาย 14 เป็นผู้ไม่เศร้าโศก เพราะสัตว์และสังขารร่างกายที่เสื่อมไป 15 เป็นผู้ไม่อคติธรรมทั้งหลายทั้งปวง 16 เป็นผู้ที่เกรงกลัวต่อบาป ต่อการกระทำอันเป็นร้าย ความชั่ว สิ่งที่เบียดเบียนต่อผู้อื่น 17 เป็นผู้ที่หมั่นศึกษาธรรม เลื่อมใสในคำสอนและพระพุทธศาสนา 18 เป็นผู้ไม่อวดอ้างตน หรือใช้ความวิเศษของตนเพื่อทำให้คนอื่นเชื่อถือ 19 เป็นผู้หมั่นสร้างบุญและทำความดี นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ